ทีนี้พูดถึงกีฬาคนพิการครับอาเซียนพาราเกมส์ก็จะเปิดฉาก 20 มกราคมนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปดูความพร้อมของทีมแบดมินตันคนพิการไทยครับก็ฟิตซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับลุ้นเหรียญอาเซียนพาราเกมส์ ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยในประเภทคลาสยืนที่เวลานี้เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่สนามแบดมินตันที่ไทยแลนด์อารีนาเพื่อเตรียมความพร้อมในการลงแข่งขันในศึกอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยในช่วงโค้งสุดท้ายทีมผู้ฝึกสอนก็เน้นไปที่การตีเกมส์เพื่อจำลองสถานการณ์จริงในขณะเดียวกันก็กังวลในเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักกีฬาซึ่งหลายคนมีอายุมากจึงจำเป็นต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บก่อนที่จะถึงวันแข่งขันโดยตั้งเป้าหมายทำผลงานให้ดีที่สุดและเชื่อว่าจะมีลุ้นได้หลายเหรียญ
ก็เราเก็บตัวมา 8-9 เดือนแล้วครับ ความพร้อมก็น่าจะเต็มที่ครับ น่าจะ 100% ครับ ส่วนใหญ่คืออาการบาดเจ็บอะครับ อาการบาดเจ็บที่นักกีฬา ค่อนข้างจะ มีอายุระดับหนึ่งแล้ว ก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บพอเราซ้อมหนักๆครับ เป้าหมายก็ทำให้เต็มที่อะครับ แล้วก็ถ้าเรา มีความพร้อมแล้วก็มีโชคดีดวงดีอีกหน่อย ผมว่าก็น่าจะลุ้นเหรียญได้หลายๆเหรียญแล้วครับ
ขณะที่นิดชนิดาศรีนวกุลนักแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยซึ่งคว้า1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงในอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็ตั้งเป้าหมายคว้าเหรียญรางวัลให้ได้ทั้ง3ประเภทที่ลงแข่งขันทั้งหญิงเดี่ยวหญิงคู่และคู่ผสมหลังจากที่เคยคว้าเหรียญทองในอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่4เมื่อปี 2008
ความพร้อมก็ 100%อะค่ะทุกอย่างพยายามฟิตซ้อมไม่ว่าจะเป็นเกมแล้วก็ฝึกทางด้านสภาพจิตใจเพื่อไม่ให้ตื่นเต้นมากเวลาเจอเกมที่สูสีหรือว่าความนิ่งมากขึ้นค่ะเป้าแรกที่ตั้งไว้ก็ พยายามได้เหรียญทั้ง3รายการค่ะทุกรายการที่ลงการแข่งขันส่วนเหรียญอะไรรอไปถึงแล้วก็ค่อยๆตาม step ดีกว่าจะได้ไม่เป็นการกดดันตัวเองมากแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็สำหรับกีฬาแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งนี้นะคะที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้กลับมาแข่งบ้านเราอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับการแข่งขันอาเซียนพาราที่ กำลังจะเกิดขึ้นก็มีความทรงจำดีๆเพราะครั้งหนึ่งที่ไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็ที่โคราชแล้วก็ได้เหรียญทองในรายการอาเซียนพาราที่โคราชเมื่อครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็เหมือนได้ กลับไปแข่งที่เดิมอีกครั้งอยากเชิญชวนแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจค่ะหลังจากเราชมซีเกมไปแล้วก็มีอาเซียนพาราเกมที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
สำหรับผลงานของทีมแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยในศึกอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 12 ที่ประเทศกัมพูชาคว้ามาได้ 7 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินและ 11 เหรียญทองแดงเป็นอันดับ 2 เหรียญรวมในกีฬาแบดมินตันรองจากอินโดนีเซียที่ทำได้ 13 เหรียญทอง 9 เหรียญเงินและ 8 เหรียญทองแดงโดยแบดมินตันคนพิการในอาเซียนพาราเกมส์ครั้งนี้จะแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับ